เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสามนาฬิกาสี่นาทีสบคเผยโควิดลามแล้วหกสิบจังหวัดขอเข้มบ่อนงดสังสรรค์ย้ำสวมหน้ากากดีที่สุดพร้อมแจ้งเร่งปรับระบบหมอชนะ สิบสามนาฬิกาสิบหกนาทีการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตลอดช่วงเช้าปิดตลาดดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบหกจุดเก้าสอง จุดแต่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบหกจุดหกเก้า ล้านบาท สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีพลเอกประยุทธ์บ่นร้อยนายกก็แก้ไม่ได้ปัญหายาเสพติดและการพนันมองคนในครอบครัวต้องดูแลกันลานตำรวจท้องที่ทำอะไรไม่ได้ให้แจ้งวอนอย่าโทษกันไปมาขณะห่วงประชาชนหลังอุณหภูมิลดแนะสวมเสื้อผ้าหนา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาทีงดเดินขบวนรถไฟเชิงพาณิชย์สายใต้สิบขบวนวันแรกทำการเดินทางที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ยิ่งเงียบเหงา ล่าสุด สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีคอหวยเฮมติบอร์ดกองสลากไม่เลื่อนออกรางวัลงวด สิบเจ็ด มกราคมและ หนึ่ง กุมภาพันธ์ชี้ขายได้ตามปกติแต่งดสัญจรในต่างจังหวัด
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup